สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยามเช้าๆ พ่อแม่พี่น้อง สวัสดีสบายดียามเช้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยข้าวยามเช้าเนาะ อันนี้จะเป็นข้าวเย็น อันนี้จะเป็นข้าวฮ้อนพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวหลิงบ้านพีนคือเก่าอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อแรกแหกหมานเนาะ เฮาสิออกไปหลกกล้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สาวหลิงก็ตื่นสีเช้าๆ แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันสีเช้าๆ นี่เนาะ นึ่งข้าวนะเกือบชั่วโมงพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าถ่านสาวหลิงแตกเนาะ ถ่านแตกพ่อแม่พี่น้อง มันเลยนานสุกเนาะ กะมื้อนี้เฮาสิพากันออกไปหลกกล้าพ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงก็ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟแต่เช้าเนาะ แต่มื้อต่อไปเนี่ยคือสิสายพ่อแม่พี่น้อง มื้อทำอิดก็ฮาวๆ แน่เนาะ เดี๋ยวมื้อนี้สาวหลิงสิพาออกไปหลกกล้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงก็ใส่ติ๊บแล้วเนาะ สาวหลิงก็สิเฮ็ดกิน มื้อนี้ปิ้งขาไก่ แล้วก็อุ่นต้มเค็มเนาะ แล้วก็ซุปหน่อไม้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย อาหารเฮาอันเตรียมไว้ออกไปกินอยู่นาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อ้าว แล้วนี่สาวหลิงก็สิไปย่องเครื่องหน่อยหนึ่งเนาะ เฮาจึงพากันออกพ่อแม่พี่น้อง แล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คุณลูกคุณผัวเนาะ มื้อแรกแหกหมานเด้อ มื้อนี้ บ่ฮู้ว่าสิได้จักมัดเนาะ กะมื้อนี้เป็นมื้อหลกกล้าของเฮาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงกะออกมาฮอดแล้วเนาะ มื้อนี้สงสัยว่าบรรยากาศสิดีให้เนาะ เพราะว่าคือว่ามื้อเช้านี้แดดหน่อยหนึ่ง แต่ว่าครึ้มอีกแล้วเนาะ เบิ่งหน้าตาสาวหลิงกะ มันบ่แม่นอันนั้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงทาแต่พรแล้วกะสติ๊กกะอยากเบิดเนาะ มันก็เลยสีเศร้าๆ แน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่าวเน็กเพิ่นมาหลกถ่าแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นย้านเฮาบ่ฮู้ว่าสิหลกตาใดเนาะ แล้วก็เพิ่นมาหลกถ่าได้ประมาณหกเจ็ดมัดนี่แหละ เพิ่นว่าก้านะม่วนๆ เพิ่นว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อแรกแหกหมานเฮาเนาะ มื้อนี้เฮาก็จะจ้างคนมาหลกนำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จ้างคนมาหลกซอยกันเนาะ เพิ่นว่างเพิ่นมาเนาะ เพราะว่าก้าเพิ่นยังบ่ยาวพ่อแม่พี่น้อง ก้าสาวหลิงก็พอดีดำเนาะ มัดมนบ่ยาวปานใดพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็ฮอดเวลาฮอดยามมันแล้วก็เลยต้องได้หลกแล้วก็ดำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ถ้าดำบ่ทันน้ำก็สิเบิดปะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าฝนตกวันซืนนี้น้ำยังค้างอยู่เนาะ นี่เพิ่นหลกได้แล้วหกเจ็ดมัดพ่อแม่พี่น้อง นี่ก้าของเฮา มาพ่อแม่พี่น้อง เตรียมโตลงบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย สาวหลิงก็สิบ่ได้อัดหยังหลายดอกเนาะ เพราะว่ามันบ่ได้แดดปานใดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มุดมัดเนาะ ดำกะอย่ามันพ่อแม่พี่น้อง เห็นบ่ สาวหลิงแต่ละเทื่อแล้วไฮ่แล้วนานะ อ้าเตอะ มือก็ไม่ให้เว้า หน้าตาก็บ่ให้เว้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาอบหลายเฮาก็บ่ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวย่านเป็นวินเนาะ อ่ะ ขอตัวลงมือก่อนพ่อแม่พี่น้อง มา มาพ่อแม่พี่น้อง มาลกก้านำกัน หลายๆ เด้อ อย่าเจ็บหลัง อย่าเจ็บแอวเด้อ สบายอยู่พ่อแม่พี่น้อง สาวหลิงเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะ อันแม่เฒ่าแม่ตู้เพิ่นลกก้าพ่อแม่พี่น้อง คือสิหยาบเนาะ โอ้ย อีตนเด้ว่ะ บัดมาเบิ่งก้าตัวเองมันบ่หยาบเนาะ เพราะว่าเฮาอัน ตอนเฮาสิอันหว่านนั้น เฮาได้แก่ท่อเด้พ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดให้ดินมันแจบก่อนเนาะ เฮาจั่งอันหว่าน มันก็เลยบ่หยาบปานใดพ่อแม่พี่น้อง เอาลุกลุกลุก ลกแล้วดำแล้ว เออ หลายคนเนาะ ลกมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เอาตั่งมาก็บ่ได้นั่งเลยพ่อพี่น้องเอ้ย ถอยไปพุ้นแหละเนาะ เมื่อยก่อนจั่งนั่งพ่อพี่น้องเอ้ย สาวหลิงเอาตั่งออกมาปีกายนี่นะ ตัวเองบ่ได้นั่งเลยพ่อพี่น้อง บ่าวเน็กแล้วก็คนอื่นเนาะมานั่งแทน แบบว่า <laughs> เขาลงก่อนแล้วก็เขาก็นั่ง สาวหลิงก็บ่ได้ใช้ตั่งเลย อันผู้เอาออกมานี่เนาะ ปีนี้ก็สิคือกันนั่นแหล้ว เอาตั่งออกมานั่งนั่น ผู้อื่นนั่ง สาวหลิงบ่ได้นั่งเนาะ อาเซินนั่นพาไปกวดแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อันที่ว่าบ่สบายนะ พบไข้เลือดออกเนาะ พบเชื้อไข้เลือดออกพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ไข้เนาะ เพิ่นปวดบี้แข้ง เพิ่นตาตูบพ่อแม่พี่น้อง เวลาเพิ่นกินพิษเนาะ กะเฮาก็บ่ได้เอาเพิ่นออกมานำเนาะ เพราะว่าเพิ่นบ่สบายนั่นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อีต้นเพิ่นเนาะ วานนี้สาวหลิงพาไปตลาดกะลมจับพ่อแม่พี่น้อง แม่เฒ่าก็อยากฮ้ายแน่แหละ ลมจับเพิ่นเนาะ แน่ สาวหลิงก็จักสิเฮ็ดแนวใดเนาะ เพราะว่าเพิ่นเคยไปนำสาวหลิงหั้นนะ ไปสิเลยก็ไปนำกันเถอะ ไข้ก็จำเป็นต้องสาวหลิงเอาไปนำ อีกกับหนึ่งแล้วก็มัด สาวหลิงบอกไว้ບ່ອນນີ້ເລີຍເດີວ່າสาวหลิงຫຼົກມັດກ້າ ຫຼົກກ້າບໍ່ເກັ່ງเนาะ มื้อนี้ก็สิบ่ฮู้ ก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักมัดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็สิค่อยຫຼົກໄປนั่นแหละ ຍ້ອນວ່າຫຼົກບໍ່ໄດ້ນັ້ນແຫຼະเนาะ ຈັ່ງຈ້າງເພິ່ນນຳ พ่อแม่พี่น้อง ນີ້ມັດກ້າສາວหลิง ມັດທີສອງ พ่อแม่พี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสาวหลิงขอโตอันลกก้าก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ได้ส่ำใดสาวหลิงสิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะ เบิดมื้อนี่ก็จักสิได้หรือบ่ 20 มัด พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ผู้สวยมาแล้วบัดนี้
นั่น หัวซักลงหานะ
เริ่มแล้ว เริ่มแล้วอ่ะ ใช้ปูของเจ้าดิ ใช้ของเจ้าดิ เอาแหละ ลุกให้ไวนะแม่ อย่านั่งตั้งนะ มันซ่านำนั่งตั้งมาจัก แอนได้หลายเลยแต่แอนนะ เอาให้กุ้มค่าแล้วมันมามื้อนี้นะ แล้วแล้ว พ่อพี่น้องเอ้ย ฮะ ได้กล้า 100 ปลาย ผู้ลุงออกมานำหลัง ไป เดี๋ยวเอาให้นะขึ้นนะ ว้าย ไปไปไปพี่น้อง ขึ้นพักเที่ยงก่อนเนาะ กินข้าวกินน้ำก่อนไปพี่น้อง
มันเต็มโคก โคก โคกน้อยๆ นะ
โอ้ ข้าวปุ้นลงแล้ว
แอน แอนกินตำตีนเด้อ
ยังมัน
แอนกินตีน
อยู่หำอามอนบ่ บ่ หำไผ
ทำทีวี
กินตำกระปุ่นเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยกินข้าวแล้วแล้ว
โซน้ำต้มไก่อีก
เออน้ำมันหน่อย
โคกน้อยพ่อแม่พี่น้อง
เอาบีบน้ำมาให้นะจ๊ะ
โคกน้อย
พี่น้องอิ่ม
ใส่กระปุ่นบ่ได้ ใส่กระปุ่นบ่ได้ใส่หม้อบัดนี้ ลุยเลยนะ
พอ
นี่ดำโคก
พอพอ
อ้าวเจ้านี่อย่าดำล่มเลยนี่ อ้าว
โอ๊ย
เข้าตาค่อย
เอาเร็วเอาเร็ว
ตายแล้ว
เอาเร็วพอคนกิน
จงไว้ให้มัน
เชื่ออีละประเดะโอ้ย
จะบอกให้เห็ดให้มันเข้ม
เค็มเค็มเค็มมามามาพ่อพี่น้อง
เรื่องบอกเองเข็ม
มาได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่มีพักเนาะ
กินตำข้าวปุ้น
คือหาทิ่มลงตารางพวกเราไปจะไม่ให้กูกินได้เลย
มันมอนละบอมันมอนละบอ มัน
มอนเสียงลงมาไหม
ยังห้องแซวๆอยู่เด้อ อย่างเราโทรศัพท์ซื้อที่บุกุมมือแหละ
วิน จะกินบ่ มานอนนะ
เข้มนะสิเหลือไปเลยเข้ม ขับค่อยนะจางอีแต่ยังจางได้ปูข่อยได้
นี่นี่กินตัวนี้กินซีนมันสิหรือเปล่า
ผู้หลานว่าจางผู้หลานว่าเค็ม ผู้น่าซาเฮ้ย ยังจะเข้มกว่านี้อีกอยู่อยากกินนะ น่ะ
น้องมัน กินได้บ่ อะไร อ้าวจับอันนั้นแม่ของเจ้านี่ ไปนอนอยู่ค่ะ เจ้าบอกกินนอนอยู่ปะ
หมอนะอีก
เอาเสียงลงแม่แม่บอกนะ
<laughs> ยังเหมือน มาไม่เพื่อง
ที่บ้านได้ดับเงินนะ เดี๋ยวยัง หลับปอ เลยน้ำเอาไปกินเนาะ น้ำไปไหน
มาตะ น้ำให้น้ำมันเนี่ย <laughs>
บอกให้เข้ามาข่าวอยู่บ่
อืม
อ้าว น้องของสาว
ยามัน
หมดใจอึดนี่ ของหมดใจอึดยังยื้อไปยังหมดพุ่น หลายคนนี้
เป็นความเจ้าแล้ว
ไปเบิ่งมันได้ถูกปะ โอ้ย เอามานอนอยู่เตียง
ลงมารอบแรงแล้วพ่อพี่น้อง ยิ้มโปยิ้ม สาวหลิงหากะมาพาแม่เฒ่าไปตลาดพ่อพี่น้องเอ้ย มาตอนแรงก็มาลงให้นี่เลยบัดนี้ เดี๋ยวมามื้อแลง สิมาให้เบิ่งว่าได้จักมัดเนาะ ให้ที่สอง หน้าให้น้อย โลกากับบ่แล้วซับพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอาเซินไข้ขึ้นนี่แหล้วเนาะพาอาเซินมาใส่ยาพ่อแม่พี่น้อง บัดนี้เฮาสินอนห้องหมอเนาะ ให้เพิ่นใส่ยาให้อาเซินมานี่ อ่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือเห็นนั่นแหละเนาะมื้อนี้ก็ออกโลกาวันแรก แหกมานกะ อาเซินก็ไข้ใส่อีกแล้วก็สิมาใส่ยาอีกกวดเลือดครั้งที่สองเนาะกะ สำหรับคลิปนี้ก็จบสำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดติดตามเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวหลิงมาพินเฮ็ดคลิปต่อๆไปเพื่อพี่น้องไว้พ้อกันคลิปใหม่เนาะ กะ คือเห็นนั่นแหล้วเนาะตำอิดก็พบ เสื้อไข้เลือดออกเนาะกะไข้ขึ้นอีกแล้วเพื่อพี่น้องบ๊ายบายพบกันคลิปใหม่ปิดให้นี่